โอ้เชียบโอ้ย เอามะม่วงมาแลกไก่นะครับเต๋า อากาศร้อนมากเอาไปเข้าไป เต๋า สวัสดีครับพวกผมช่องการเกษตรนะครับ ผมวันนี้ก็ จะให้เต๋านะครับเก็บมะม่วงให้กินนะครับ ผม นี่นะครับผมลูกน้องผมเองนะ เต๋า หน้าโหดมาให้พี่บูที่หน้าโหดที่สุดนะครับ ในหมู่บ้านช้างนะครับ เร็ว เอาเร็วเฮ้ย เร็วเฮ้ย ไกลแล้วไกลแล้วขาสั่นขาสั่นเฮ้ย เอาเร็วเฮ้ยเฮ้ยกระเด็นแล้ว โอ้เชียบโอ้ย เอาเร็ว เร็ว เฮ้ย ไกลแล้วไกลแล้ว ไกลแล้วไกลแล้วไกลล่วงแล้วไกลล่วงแล้วครับ โอ้โหอีกไม่นานไม่เกิน3 ชั่วโมงครับล่วงแน่นอน เฮ้ย ไอ้ล่วงเพราะอะไรนะล่วงเพราะช้ำนะ เต๋าเหนื่อยแล้วครับเต๋าเหนื่อย โอ้ยหำดำมากเลย โอ้ยเยี่ยวอีก เต๋า มา ต่อยกสอง เอา ไป เอารถ เฮ้ย เฮ้ย ขับมา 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 เฮ้ย เอาลูก เอาไปเลย เอาไปได้ลูก วันนี้ไม่ได้กินไก่นะครับ เอามะม่วงมาแลกไก่นะครับเต๋า เฮ้ย อันนี้เป็นมะม่วงเสียบยอดนะครับผมก็ ในที่สุดก็ได้แล้วนะครับผม โอ้โห สุดยอดมาเลยเต๋า ลองชิมดูเต๋า ส่งมาให้เต๋า ผมมองเสียบยอดก็เตี้ยนะครับต้นเตี้ยแล้วก็ให้ผลผลิตไวนะครับ อันนี้ก็ได้3 ปีแล้วนะครับ เอาชิมมึง เอาได้แล้วครับ มา สู่ขั้นตอนที่2คือการปอกเปลือกนะครับ เราต้องนวดก่อนนะครับ นวดเพื่อให้เนื้อนิ่มนะครับผม นวดเสร็จต่อจากนี้เราก็ จะทำการปอกเปลือก ให้เต๋าปอกให้นะครับแล้วก็ ทำน้ำพริกแล้วก็จิ้มนะครับ อร่อยไหมเต๋า เสียบปะ โอ้ยก็เสียบ มันเป็นยังไงเต๋ามันสมบ่ โอ้ยมันสมแห้ง เต๋าไม่ไหวแล้วไปดูก่อน โอ้ยดูครับ โอ้หลายรูมากๆครับ นี่เดี๋ยวไอ้ปอกครับ ไปแล้วเต๋า เขาร้อนนะครับ ไปเล่นคลอง ข้างโรงเรียนนะครับมา เดี๋ยวจะพา ไปอาบน้ำนะครับเล่นเสร็จแล้ว ไม่ไหวนะครับ มาเร็ว เร็วเดี๋ยว ให้เอาอีกลูกนึง ให้ลงน้ำก่อนนะครับอากาศร้อนมากไปเข้าไป ไป นี่ครับ มีสระส่วนตัวนะครับอ่างกุชชี่นะ โอ้โห นี่ครับเดินร้อนๆก็มาลงอ่างได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะเอาไว้ปลูกเมลอนนะครับผม ก็จะทำการเพาะ เรื่อยๆนะครับเพิ่มปริมาณนะครับ เพราะว่าต้องใช้ในการปลูกเมลอนถึง3โรงเรือนนะครับก็ ประมาณโรงเรือนละ100 ขวดนะครับประมาณนี้ ไม่ได้หรอก เดี๋ยวผ่าน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ชิมมะม่วงฝีมือตัวเองนะครับ สนุกเขาแล้วครับ ทีแรกน้ำตรงนี้ผมว่าจะเอามาเป็นน้ำ เพาะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ แต่ว่าให้เต่าเล่นก่อนนะครับเดี๋ยวล้างทำใหม่นะครับ เต็มที่เลยครับ มีหันมามองครับ ช่วงสงกรานต์อากาศก็เริ่มร้อนแล้วครับ38 39 องศานะครับ อันนี้พี่ใหญ่ เฮ็ดอยู่ 8:30 เดี๋ยวพาไปดูรถไถนะครับ นี่อันนี้รถไถก็ ทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับ ทำการล้างเครื่องแล้วก็ ฉีดพ่นสีรอบนอกนะครับ พวกสนิมพวกอะไรออกหมดแล้วนะครับ เปลี่ยนพวกสายพานใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ สายพานพวกประเก็นต่างๆนะครับไม่มี รั่วไม่มีซึมแน่นอนนะครับผมใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนประกับนะครับประกับล้อตรงนี้นะครับ เอาของคูโบต้าเข้ามาแทนนะครับ มาแปลงใหม่นะครับ ก็จะมีภาพ ก่อนที่เราทำนะครับผมเราก็จะทำการแยกเครื่องออกนะครับแล้วก็ทำการพ่นสีนะครับเก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ เต๋า ต่อสำรวจนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นเครื่องมือต่างๆนะครับผม ที่ใช้ในการซ่อมรถไถนะครับ นี่ครับถ้าเกิดว่ารถไถพังมีอุปกรณ์ซ่อมนะครับ เต็มที่เลยนะครับ ไปเต๋าเดี๋ยวพาเต๋าไปเก็บมะม่วงอีกนะครับ ลูกเดียวคงไม่อิ่มนะครับ